เมื่อเธอต้องทำบางอย่างเพื่อหนีคำสาป สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง It Follow ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน สามสิบเก้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครพร้อมกันแล้ว ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง ที่จู่ๆก็วิ่งออกมาจากบ้าน เธอนั้นมีท่าทีหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนพ่อของเธอต้องออกมาถามว่าเป็นอะไร แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมบอกครับ และไม่นานหญิงสาวคนนั้นก็ได้ขับรถออกจากบ้านของเธอไป เธอได้ขับรถมาที่ชายหาดแห่งหนึ่ง และในเวลาต่อมา พ่อของเธอจึงโทรมาหาเธอด้วยความเป็นห่วง และจู่ๆหญิงสาวคนนั้นก็ได้บอกรักพ่อของเธอ และสั่งลาเขาเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเช้าวันต่อมา หญิงสาวคนนั้นก็ได้กลายเป็นศพ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จากนั้นก็ตัดมาที่เจ หรือนางเอกของเราครับ วันนี้เธอนั้นมีนัดออกเดทกับฮิวส์หรือหนุ่มคนหนึ่งที่เธอแอบชอบ ทั้งสองได้มาออกเดทกันที่โรงหนังแห่งหนึ่ง ซึ่งก่อนที่หนังจะเริ่ม เจก็ได้ชวนฮิวส์เล่นเกมเพื่อฆ่าเวลา โดยเกมของเธอนั้นมีชื่อว่าเกมสลับร่าง กติกาคือผู้เล่นจะต้องมองผู้คนแถวนั้น แล้วเลือกมาหนึ่งคนที่เราอยากจะสลับร่างด้วย แล้วให้อีกฝ่ายทายว่าเราอยากจะเป็นใคร เพราะเหตุผลอะไร จากนั้นเจจึงทายว่าฮิวส์คงอยากเป็นชายหนุ่มแถวนั้น เขาเลยตอบกลับเจว่าไม่ใช่ ผมอยากจะเป็นเด็กคนนั้นต่างหาก เพราะเด็กคนนั้นคงมีชีวิตอีกยาวไกล และเขาก็ดูมีความสุขมาก ต่อมาถึงตาของเจบ้างครับ หลังจากที่เธอเลือกได้แล้วว่าอยากเป็นใคร ฮิวก็ได้ทายว่าเจคงอยากจะเป็นสาวชุดเหลืองที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขา ซึ่งพอฮิวส์ชี้ออกไปให้เธอดู เจก็กลับไม่เห็นใครเลย เธอจึงคิดว่าเขาคงอำเธอเล่น จากนั้นจู่ๆท่าทีของฮิวส์ก็เปลี่ยนไป เขารีบชวนเจกลับทันที โดยหลังจากที่ทั้งสองคนออกมาจากโรงหนัง ฮิวก็ได้บอกว่าเขารู้สึกไม่สบายนิดหน่อย ทั้งคู่จึงเปลี่ยนไปออกเดทกันที่ร้านอาหารแทน จากนั้นเช้าวันต่อมา เจและเคลลี่น้องสาวของเธอก็ได้ออกมาเดินเล่นด้วยกัน โดยในระหว่างนั้น เคลลี่หรือน้องสาวของเจเนี่ยก็ได้ถามกับเธอว่า หนุ่มที่เธอออกเดทด้วยเมื่อวานเนี่ยเป็นไงบ้าง เจจึงเล่าให้น้องสาวของเธอฟัง ว่าเมื่อคืนฮิวส์เนี่ยทำตัวแปลกๆนิดหน่อย เขาบอกว่าเขาไม่สบาย แต่เหมือนว่าเขาจะมีเรื่องในใจบางอย่าง จากนั้นในเวลาต่อมาฮิวส์กับเจก็ได้ออกมาสวีทกันที่ชายหาดแห่งหนึ่ง และสุดท้ายในคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีอะไรกัน แต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาทำเรื่องอย่างว่าเสร็จ จู่ๆฮิวส์ก็ได้เข้ามาจับตัวเธอไปที่ไหนสักแห่ง เจนั้นถูกมัดติดไว้กับรถเข็น ซึ่งหลังจากที่เธอได้สติ ฮิวก็ได้บอกกับเธอว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมไม่ทำร้ายคุณหรอก แต่ผมอยากจะให้คุณจำคำพูดของผมเอาไว้ให้ดี มันจะมีบางอย่างตามคุณไป มีใครบางคนส่งมันให้กับผม แล้วตอนนี้ผมก็ส่งมันต่อให้กับคุณ เจ้าสิ่งที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมีหน้าตาเหมือนคนที่คุณรู้จัก หรืออาจจะเป็นคนแปลกหน้าก็ได้ มันจะปลอมเป็นคนเหล่านั้นเพื่อเข้าใกล้คุณ เมื่อพูดจบ ฮิวส์จึงได้พาเจไปดูสิ่งที่เขาพูดถึง เจ้าสิ่งนั้นมันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนคน และมันก็กำลังเดินเข้ามาใกล้พวกเขา จากนั้นฮิวส์ก็ได้อธิบายให้เจฟังว่าคุณสามารถกำจัดมันได้โดยการไปนอนกับใครก็ได้ให้เร็วที่สุดเพื่อส่งมันต่อ แล้วถ้ามันฆ่าคุณสำเร็จมันก็จะตามมาฆ่าผมต่อจงรีบส่งมันต่อซะและอย่าให้มันแตะตัวคุณเป็นอันขาด จากนั้นเจ้าสิ่งที่ฮิวพูดถึงก็ได้โผล่มามันเดินตรงมาที่เจ เขาจึงรีบพาเธอหนีทันที ฮิวส์ได้เอาเจกลับมาส่งที่บ้านก่อนที่เขาจะรีบขับรถหนีหายไป เพื่อนๆของเจและน้องสาวที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งออกมาช่วยเธอทันที ในเวลาต่อมาพวกเขาจึงโทรไปหาตำรวจแล้วเจก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟังตำรวจพยายามตามหาตัวฮิวส์จากที่อยู่ที่เจให้มา แต่มันก็ดันไม่ใช่ที่อยู่จริงๆ ฮิวส์ใช้ชื่อปลอมแถมบ้านของเขาก็ยังเป็นบ้านเช่ามันจึงทำให้ตอนนี้ตำรวจก็ยังตามหาตัวฮิวส์ไม่เจอ จากนั้นวันต่อมา ในขณะที่เจกำลังเรียนอยู่นั้นเธอก็ได้มองออกไปเห็นใครบางคนที่นอกหน้าต่าง หญิงแก่สวมชุดสีขาวกำลังเดินตรงเข้ามาหาเธออย่างช้าๆและด้วยความกลัวเจจึงรีบเก็บข้าวของของเธอและออกมาจากห้องเรียนทันที ซึ่งทันทีที่เจออกมาได้หญิงแก่ที่เธอเห็นนอกหน้าต่างก็เดินตามเธอออกมาด้วย เจจึงพยายามทักทายหญิงแก่คนนั้นแต่หญิงชรากลับไม่พูดไม่จากับเธอหญิงแก่มองมาที่เจและพยายามเดินเข้ามาหาเธอ เจซึ่งเห็นท่าไม่ดีจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นทันที เธอได้ขับรถกลับมาหาเคลลี่และพอลเพื่อนของเธอที่ทำงานอยู่ เจได้บอกกับทั้งสองคนไปว่าวันนี้เธอเจอหญิงแก่คนหนึ่งที่โรงเรียนเธอจ้องมองมาที่เจเหมือนกับว่าเธอกำลังตามเจอยู่ จากนั้นเจก็ได้เล่าต่อว่าฮิวส์ถ่ายทอดบางอย่างให้กับเธอ เขาบอกว่าจะมีบางสิ่งคอยตามติดฉันเจกล่าวก่อนที่เคลลี่จะบอกว่าเหลวไหล ในคืนนั้นพอลเลยอาสามานอนที่บ้านของพวกเธอเพื่อเฝ้ายามให้ พวกเธอทั้งสองจึงนัดยาล่าหรือเพื่อนอีกคนมานอนที่บ้านของเธอด้วย จากนั้นก็ตัดไปที่ตอนกลางดึกเจเนี่ยดันนอนไม่หลับเธอจึงลงมาหาพอลเพื่ออยู่เป็นเพื่อนเขาจากนั้นทั้งสองก็เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องในสมัยเด็กของพวกเขา ซึ่งหลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันได้สักพักจู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากห้องครัว พอลเลยตัดสินใจเดินไปดูและเขาก็ได้พบว่ากระจกในห้องครัวเนี่ยมันเกิดแตก เธอเลยบอกให้พอลรีบโทรไปแจ้งตำรวจ และในตอนนั้นเองเจก็ได้เดินไปดูกระจกที่แตก ซึ่งทันทีที่เธอมาถึงเจก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินตรงมาที่เธอดูเหมือนว่าเจ้าบางสิ่งบางอย่างที่ฮิวส์พูดถึงเนี่ยมันจะยังตามเจมาอยู่นะครับเจที่เห็นแบบนั้นจึงเริ่มสติแตกและรีบวิ่งหนีหญิงสาวคนนั้นขึ้นไปซ่อนบนห้องของเธอทันที และไม่นานเคลลี่และพอลก็ได้เข้ามาหาเจ โดยเธอได้บอกกับทั้งสองคนไปว่าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ห้องครัวซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ จู่ๆก็ได้มีใครบางคนมาเคาะที่ประตูห้อง และพอพวกเขาเปิดประตูก็ปรากฏว่าเป็นยาล่าหรือเพื่อนอีกคนของพวกเขานั่นเองครับและทันใดนั้นก็ได้มีชายรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินตรงเข้ามาในห้องของเจ และดูเหมือนว่าพวกเพื่อนๆของเธอเนี่ยจะมองไม่เห็นชายคนนั้นด้วยนะครับ เธอจึงเริ่มหวาดกลัวอีกครั้งและรีบปีนลงมาจากบ้านของเธอทันที โดยเจได้ปั่นจักรยานหนีเจ้าสิ่งนั้นออกมาจากบ้านของเธอ เจได้ไปที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งเพื่อตั้งสติ จากนั้นไม่นานเคลลี่ก็ตามมาถึง พวกเขาเนี่ยเป็นห่วงเจมาก หลังจากที่เจเริ่มใจเย็นลง จู่ๆเกรกหรือเพื่อนอีกคนของพวกเขาก็ได้โผล่มา ซึ่งเกรกนั้นอาศัยอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้ามกับเจนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเขาจึงรีบออกมาดู จากนั้นเจก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า เธอต้องตามหาฮิวส์ให้เจอ เกรกเลยตัดสินใจอาสาพาทุกคนไปตามหาฮิวส์ พวกเขาเริ่มออกตามหาชายคนนั้นจนเช้า ทั้งหมดได้ไปที่บ้านเช่าของฮิวส์และพยายามตามหาหลักฐานเพื่อตามตัวเขา ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเริ่มค้นที่นั่นได้สักพัก พอลเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอรูปถ่ายของฮิวส์เข้า โดยในภาพนั้นเขาได้ใส่ยูนิฟอร์มโรงเรียนลอสันอยู่ ในเวลาต่อมาพวกเขาเลยตัดสินใจเดินทางไปที่โรงเรียนลอสันเพื่อค้นหาประวัติของฮิวส์ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ข้อมูลมา ทั้งหมดก็ได้รู้ครับว่าชื่อที่แท้จริงของฮิวส์เนี่ยก็คือเจฟ ซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะขอเรียกฮิวส์ว่าเจฟแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ข้อมูลของเจฟมา ทั้งหมดก็เดินทางไปที่บ้านของเจฟทันที ซึ่งพอมาถึงเจเนี่ยก็ได้เจอกับแม่ของเจฟ เธอเลยบอกให้ทุกคนเข้ามาในบ้านก่อน จากนั้นในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้พบกับเจฟ ซึ่งหลังจากที่เจฟตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทุกคนฟัง ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องที่เจฟพูดเลย เขาจึงได้ขอโทษกับเจไป พร้อมบอกว่ามีใครบางคนส่งมันต่อมาให้เขาเหมือนกัน เคลลี่เลยถามว่าก่อนหน้านี้ใครเป็นคนส่งมันมาให้เจฟ เขาจึงเล่าว่าผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งในบาร์แล้วเผลอไปมีอะไรกับเธอแค่คืนเดียว ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอชื่ออะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากเธอคนนั้นนั่นแหละ เจฟได้บอกให้เจลี่ไปมีอะไรกับคนอื่น เพื่อส่งต่อคำสาปนั่นซะ เพราะไม่อย่างนั้นเธอจะถูกคำสาปฆ่าเอาได้ และถ้าหากเจถูกสังหารไปคำสาปนั่นจะย้อนกลับมาหาเจฟเพื่อเล่นงานเขาต่อ และถ้าหากเจฟตายคำสาปก็จะวนกลับไปหาคนที่เคยได้รับมันมา จากนั้นเจฟจึงได้บอกกับเจไปว่า ไม่ว่าเธอจะไปไหน มันจะตามเธอไปทุกที่ แต่ถ้าขับรถไปไกลพอ มันก็อาจจะพอซื้อเวลาได้ หลังจากที่คุยกันเสร็จ เกรกก็ตัดสินใจพาทุกคนไปพักผ่อนที่บ้านพักริมทะเลของเขา ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเล่นที่ริมชายหาดอยู่นั้น จู่ๆเจ้าคำสาปนั่นก็ได้โผล่เข้ามาหาเจจากด้านหลัง โดยมันได้จิกผมของเจขึ้นมา พอที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้เก้าอี้ฟาดมันทันที และเขาก็ถูกเจ้าคำสาปนั่นผลักจนกระเด็น จากนั้นทั้งสี่คนก็รีบวิ่งไปหลบที่ห้องเก็บของ โดยเจพยายามจะใช้ปืนยิงมัน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลครับ เจ้าคำสาปนั่นได้ลุกขึ้นมา และเดินตรงมาที่เธอทันที เจจึงล็อกประตูปิดห้องเก็บของเพื่อไม่ให้มันเข้ามา แต่ไม่นานมันเนี่ยก็ได้พังประตูเข้ามาหาเจอยู่ดี เจจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น เธอได้วิ่งไปขึ้นรถของเกรกและขับมันออกมาคนเดียว แต่ในขณะที่เจกำลังขับรถหนีเจ้าคำสาปนั่นอยู่ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งถอยออกมาตัดหน้ารถของเธอ เจเลยรีบหักหลบทันที มันจึงทำให้เธอนั้นเสียหลัก จากนั้นในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอได้สติเจก็พยายามมองออกไปรอบๆเพื่อดูว่าเจ้าสิ่งนั้นมันได้ตามเธอมาหรือเปล่า จากนั้นเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว เกรกที่เห็นแบบนั้นในคืนเดียวกันเขาจึงตัดสินใจทำอย่างว่ากับเจเพื่อช่วยให้เธอส่งต่อคำสาปนั้นมาที่เขา จากนั้นหลายวันต่อมาเจได้ถามกับเกรกว่าเขาเห็นมันหรือยังเขาจึงตอบว่ายังไม่เห็นนี่ก็สามวันแล้วมันยังไม่โผล่มาเลยเกรกเลยคิดว่ามันคงไม่โผล่มาแล้วแหละ หลายวันต่อมาเกรกนั้นได้แวะมาหาเจที่บ้านแต่เคลลี่ก็บอกว่าตอนนี้เธอยังไม่อยากเจอใครอาการหวาดกลัวของเธอยังไม่ดีขึ้นจากนั้นพวกเขาก็ได้ถามกับเกรกว่าเขายังไม่เห็นอะไรจริงๆเหรอเกรกจึงตอบว่าใช่พอลเลยพูดขึ้นมาว่าเจไม่ได้โกหกเพราะจากเหตุการณ์ที่ชายหาดเมื่อคราวก่อนพอลเนี่ยถูกมันผลักจนกระเด็นตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนจึงเชื่อแล้วครับว่ามันคือเรื่องจริงแต่เกรกเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่ดี ในเวลาต่อมาในระหว่างที่เจกำลังเฝ้ามองออกไปนอกหน้าต่าง จู่ๆเธอก็ได้มองออกไปเห็นคำสาปที่กำลังเดินตรงไปที่บ้านของเกรกเธอเลยพยายามโทรไปหาเขาเพื่อเตือนว่าคำสาปนั่นมันกำลังจะไปหาเกรกแล้วแต่เธอเนี่ยก็ดันโทรไม่ติดเจจึงตัดสินใจวิ่งออกไปหาเกรกที่บ้านของเขาโดยเจพยายามร้องเรียกหาเกรกแต่เขาก็ไม่โผล่มาเธอเลยแอบเข้าไปในบ้านแล้ววิ่งไปที่ห้องของเกรกทันที ซึ่งพอมาถึงเจก็ได้พบคำสาปโดยมันพยายามเคาะประตูห้องเกรกอยู่เธอจึงตะโกนบอกเกรกว่าห้ามเปิดประตูเด็ดขาดแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับเขานั้นได้เปิดประตูออกมาแล้วมันก็ได้พุ่งเข้าใส่เกรกทันที เจเลยรีบเข้าไปช่วยเขาแต่เธอก็พบว่าเกรกนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นมันจึงทำให้คำสาปวนกลับมาหาเจอีกครั้งเธอจึงรีบขับรถออกมาจากที่นั่นทันที โดยเจได้ขับรถของเธอมาที่ป่าแห่งหนึ่งเพื่อซื้อเวลาในการหนีคำสาปนั่น จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเจก็ได้ขับรถกลับบ้าน และไม่นานพอก็ได้แวะมาหาเจที่บ้านของเธอเธอเลยบอกกับพอไปว่าอีกไม่นานคำสาปนั่นมันจะมาหาเธอในไม่ช้าพอเลยบอกให้เธอส่งมันต่อแต่เจก็ไม่อยากทำแบบนั้นแล้วพอจึงตัดสินใจสารภาพกับเจไปว่าเขาก็แอบชอบเจเหมือนกันแต่ทำไมตอนนั้นเธอถึงได้เลือกเกรกเจจึงอธิบายไปว่าเธอคิดว่าเกรกจะปลอดภัยเพราะเขาไม่หวาดกลัวอะไรเลยเมื่อพูดจบพอจึงคิดแผนบางอย่างออก โดยเขาได้พาทุกคนไปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง จากนั้นทุกคนก็เริ่มทำตามแผนพวกเขาได้วางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไว้รอบสระ แล้วให้เจลงไปรอในสระน้ำโดยแผนของพอลคือการล่อให้เจ้าคำสาปนั่นตกลงไปในสระแล้วใช้ไฟฟ้าจัดการมัน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเตรียมการเสร็จไม่นานเจ้าคำสาปนั่นก็ได้มาถึงพอลจึงบอกให้เจชี้ตัวมันเอาไว้เพื่อบอกตำแหน่งพวกเขา จากนั้นจู่ๆคำสาปนั่นก็เดินไปหยิบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่วางอยู่รอบสระมาโยนใส่เจมันเลยทำให้แผนของพวกเขาพัง มันพยายามโยนของต่างๆใส่เจเรื่อยๆพอจึงรีบไปหยิบปืนออกมาเพื่อหวังจะยิงใส่มันแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ดันมองไม่เห็นคำสาปนั่น เจเลยชี้บอกว่ามันอยู่ตรงนี้พอที่เห็นแบบนั้นจึงลั่นไกใส่ทันทีแต่ทว่ากระสุนนัดนั้นเนี่ยมันก็ดันไปโดนที่ขาของยาล่าเข้า เคลลี่จึงรีบวิ่งไปเอาผ้าคลุมมาคลุมเจ้าสิ่งนั้นเพื่อที่พอจะได้มองเห็นตัวมัน ซึ่งทันทีที่เธอคลุมตัวมันสำเร็จพอก็ลั่นไกใส่หัวมันทันที คำสาปได้ตกลงไปในสระน้ำเจจึงพยายามว่ายน้ำขึ้นมาจากสระแต่ในขณะที่เธอกำลังจะขึ้นมาได้ มันก็ได้ดึงขาของเจลงไปในน้ำ พอที่เห็นท่าไม่ดีจึงสาดกระสุนลงไปในสระน้ำเพื่อช่วยเจ จนสุดท้ายพอลเนี่ยก็ได้ยิงไปโดนหัวของมัน เจเลยอาศัยจังหวะนั้นรีบว่ายน้ำขึ้นมาจากสระ หลังจากที่เหตุการณ์เริ่มสงบลงพอลก็บอกให้เธอลองมองลงไปที่สระเพื่อดูว่าคำสาปนั่นมันหายไปหรือยัง ซึ่งทันทีที่เธอมองลงไป เธอก็ได้พบกับเลือดจำนวนมาก เจจึงคิดว่ามันคงไม่ได้ผลต่อให้กำจัดมันไปสุดท้ายมันก็ยังคงตามมาหาเธออยู่ดี ในคืนนั้นพอลจึงตัดสินใจทำอย่างว่ากับเจเพื่อส่งต่อคำสาป จากนั้นวันต่อมา พอลก็ได้ขับรถไปหาหญิงสาวในเมืองเพื่อหวังจะส่งต่อคำสาปที่อยู่ในตัวเขาไปให้คนอื่นจากนั้นก็ตัดไปที่ฉากจบของหนังเรื่องนี้ครับ พอลและเจกำลังเดินจับมือกันอยู่โดยที่ด้านหลังของพวกเขากำลังมีใครบางคนเดินตามมาอยู่เช่นกันและสุดท้ายหนังเนี่ยก็ได้จบแบบปลายเปิดหรือจบแบบที่ให้เราไปคิดเอาเองครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะรอดจากคำสาปอาถรรพ์หรือเปล่า ซึ่งถ้าถามผมผมคิดว่าฉากสุดท้ายทั้งสองคนเนี่ยน่าจะรอดครับเพราะถ้าสังเกตดีๆเจ้าคำสาปเนี่ยมันมักจะแปลงร่างเป็นคนที่ใส่ชุดสีขาวเสมอแต่คนที่เดินตามพอลและเจมาในตอนท้ายเรื่องไม่ได้ใส่ชุดสีขาว และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดแปด คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ